สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงด้วยครับผม ก็ตอนนี้เป็นตู้เทอร์โบ สิบสอง นิ้ว เป็นไม้อัด ยี่สิบ มิล ดี สิบแปด นิ้ว ตัวนี้เป็นหน้าตัดครับผม ตัวนี้เป็นหน้าโค้ง ใช้ไม้อัดตราภูเขาครับผม ยี่สิบ มิล A มีหน้าตัดสี่ใบ หน้าโค้งสี่ใบ แล้วก็ตัวนี้ บี วี สี่ใบ ตัวนี้ก็เทอร์โบหน้าตัดทั้งหมดครับผม ก็ตั้งชื่อเป็นตู้เทอร์โบ ยู เจ็ดสิบ ครับผม เป็นสูตรที่ผมคิดค้นเอง ตอนนั้นก็ สิบห้า นิ้วครับผม สนใจก็สอบถามได้ทาง Facebook ครับผม วิวัฒน์ ตุ้มทอง หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ สอง ก็ประมาณนี้ครับ